สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปัณณวีร์ ปากเสนาะ จะมาเล่าเรื่องดาวเหนือค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หนูอยากพาทุกคนไปดูดาวกันค่ะ โดยเฉพาะดาวที่ชื่อว่า ดาวเหนือ ดาวเหนือไม่ใช่ดาวที่สว่างที่สุดบนท้องฟ้า แต่เป็นดาวที่พิเศษมากค่ะ เพราะมันอยู่ตรงทิศเหนือพอดีทุกคืนและไม่เคลื่อนที่เลยค่ะ เมื่อดาวอื่นๆเคลื่อนรอบท้องฟ้า ดาวเหนือจะนิ่งอยู่ที่เดิม เหมือนเป็นจุดหมุนของดาวทุกดวงเลยค่ะ คนสมัยก่อนที่ไม่มีเข็มทิศหรือ จี พี เอส ก็อาศัยดาวเหนือกันนี่แหละค่ะในการเดินทาง โดยเฉพาะนักเดินเรือหรือชาวบ้านที่ต้องเดินป่าตอนกลางคืน ดาวเหนืออยู่ในกลุ่มหมีเล็ก ซึ่งหางของหมีเล็กก็คือดาวเหนือนั่นเอง ถ้าใครหากลุ่มดาวใหญ่ๆ อย่างกลุ่มดาวหมีใหญ่ ก็ลากเส้นตรงขึ้นไปก็จะเจอดาวเหนือง่ายๆเลยค่ะ การรู้จักดาวเหนือไม่ได้มีประโยชน์แค่กับนักเดินทางนะคะ แต่ยังทำให้เรารู้ว่าท้องฟ้ามีระเบียบแบบแผน และมีเรื่องราวน่าสนใจอีกมากมายที่รอให้เราเรียนรู้ค่ะ คืนนี้ถ้ามีโอกาสอย่าลืมแหงนหน้ามองหาดาวเหนือกันนะคะ ขอบคุณค่ะ